เอาบ่
โอ้บอกว่าชมพู่ไงอยู่ติ
บ้างละจ้าไข่เป็ดใบใหญ่เลยจ้า
เอาแม่หำ
ไหน มันดูร้านที่มัน
แพ็คให้เลยจ้ะรับประกันให้ทุกโตจ้ะ สวยๆแซ่บๆหวานๆเลยค่ะ
นี่
เห็ดตับเต่าเห็ดเฟิงหวานเห็ดเฟิงขมนะเบิดแล้วที่ดอกน้อยๆขาวๆ
เลยจ้า
ไอ้
เขาขายยังไงนี่ขายยังไง
แมงดาตัวตะบะ
30 อร่อยเดียวแม่ เอา
เอาตัวเป็นแหละประมาณ
ใช่เลยครับ
กำลังที่บาทเท่าไหร่ บัตรขายขายด้วย ไอ้เจ้าซื้อๆมันใช้กันเอง
จ้าได้จ้า
ไม่เอา
ไม่เอาละ
แต่เขาทำ
ทำให้เราด้วย
เสียใจนะครับเด้อ
ทำไม่เป็นแต่อยากกิน
ครับ60 บาท ถามบอก
เอาอะไรกำลังโอนแต่มันเข้ามาแล้ว160อันนี้โอนแล้ว